โอมือชอปเปอร์ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาน้องออกัสออกุลนะคะ ไปเล่นน้ำทะเลครั้งแรกค่ะ ก็มีพี่ขวัญนะคะ แล้วก็มีนามารับค่ะ ดูสภาพเด็กๆสิคะเดินทางมาเหนื่อยๆค่ะ หลับไปเลยอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะไปที่พักก่อนนะคะ
นี่ตอนนี้เรามาถึงบางแสนแล้วนะคะ
อันนี้หรือเปล่า ร้อนก็
ทุกคนค่ะ เป็นไงตื่นเต้นไหมคะลูก
แม่ตื่นเต้นกว่าลูก
ก็เฉย
ไม่เฉยๆจริงอะ ตื่นเต้นไหม
ๆไม่
จริงอะ แน่ใจนะ
ไม่
ห้ามห้ามไปแอบกินน้ำทะเลนะ
กินเลย
ฮะ
อืม
ห้ามไปแอบกินน้ำทะเลนะ
ลูกก็เคยกินแล้ว
เคยกินที่ไหน
เคยกินน้ำเค็มๆแล้ว
ตลาดอันนู้นเหรอพี่
ที่ไหน น้ำเค็มใส่เกลือเหมือนควายใช่ไหม
ตลาดของกินอ่างศิลา
ไม่ใช่ลูกทำ
ฮะ
อืมลูกก็เคยเห็นทะเลแล้วนะแม่
นี่
ก็ตอนเดินลงมาไง
เดินลงมาไหน
เดิน ตอนเดินลงมาลูกก็เห็นทะเลแล้ว
ไปตกปลาไหมตกหมึกไหม
เออไปตกไปตก ไปตกเหรอ
นี่ค่ะทุกคนตอนนี้คือนี่มาอยู่กับน้องมีนาค่ะ เด็กๆรออยู่ในรถนะคะ แล้วก็พี่ขวัญอีกคนนึงนะคะกำลังจะพา
มาอยู่กับมีนาอยู่ไหน
อยู่ไหน
เราอยู่ไหน
แต่ว่าอยู่บางแสง
เปลี่ยนแว่นเฉยเลยเหมือนกันเลย
อันนี้ฝาแฝดค่ะ มาเจอฝาแฝดค่ะ <laughs> ร้องเพลง โอ้ย โอ้บรรยากาศคือแบบดีกว่าแม่ฮ่องสอนมากๆเลยนะคะ ตอนเนี้ยถ้าแม่ฮ่องสอนนี่คือแบบว่าร้อนกว่านี้ควันเยอะ ที่นี่ก็ร้อนแต่ว่าร้อนคนละแบบ นี่ ตอนนี้คือเข้ามาซื้อปลาหมึกค่ะ ให้เปรี้ยวปลาหมึกเนาะเลือกตลาด ตลาดจะไม่เสียเนาะ แถวเลอชลบุรี บางแสนแค่เนาะให้ให้ห้าแล้วเนาะมีนาเนาะ เอา อยากกินอันเนี้ย ถุงละสี่สิบใช่ไหมคะหอยนึ่งนึ่งแล้ว เอาหนึ่งถุงค่ะ ปลาหมึก ปลาตัวใหญ่ๆมาก แต่เมื่อกี้ชาวทะเลก็เจอละ นี่ได้มาแล้วค่ะ งบบดไม่มีไม่มีตังกลับแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะถ้ากินเยอะกว่านี้ แล้วก็ของทะเลพี่ขวัญบอกจะซื้อให้นะคะของเราก็ได้เป็นผลไม้แล้วก็ให้ลูกๆค่ะ ดีถึงทะเลแล้วจ้า
แต่ไม่เห็นคลื่น
แต่ยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นมีน้ำสักน้ำเลย
ไม่เห็นมีน้ำสักน้
นั่นไง
ป้าป้าเอาให้
เห็นแต่ทราย
ขับรถเล่นก่อน
โอ้ยน้ำ
<laughs>
ไหมไทยพริกทะเลพริกขัวไหมไทย
เอ้ยอย่า
ปีนไปแล้ว
ไป
อืมเนี่ยอยู่ด้วยกันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ถึงแล้วค่ะ ครั้งครั้งแรกของออกัสเอาน้องออกัสเอาคุณค่ะ
มีหลอนเราจะได้
เอาเป็นไงคะออกัสตื่นเต้นไหมคะลูก
ลาย ลาย
แต่นำมาชุดตัว
ก็ลูกจะต่อยกับอากาศอ่ะ
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงเห็นทะเลครั้งแรก
โอ้ยแค่ครั้งแรกหลายครั้งละ
จริงอะ
ดูในการ์ตูนไง
<laughs>
เออจริง ไม่ได้เห็นครั้งแรกหลายครั้งละแต่เคยมา
ไม่ได้เห็นครั้งแรกค่ะเคยมาครั้งแรกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมกูน
ไม่
จริงเหรอ
แม่เขาตั้ง
เคยมาครั้ง
ถ้าถ้างั้นกลับแม่ฮ่องสอนแล้วนะ
ไม่ลูกเคยลูกเคยเห็นหนึ่งครั้ง
ที่ไหน
เออ
อย่าบอกนะเห็นในทีวีเหมือนกัน
ไม่ ก็แม่ก็พ่อถ่ายมาให้ดู
ไปเลย เป็นยังไงเป็นยังไงสวยไหมสวยเหมือนในรูปไหมลูก หืม สวยเหมือนในรูปไหม ว้าวสวยจัง ตรงนี้ก็ครั้งแรกของเรา อุ้ยสวยอ่ะตอนที่เราไปหัวหินไม่เป็นแบบนี้ไงเราไม่เห็นแบบนี้เลยเธอ
หัวหินมันไม่ใช่หาดยาว
โอ้ยเราชอบแบบนี้ตื่นเต้นคุณแม่ก็ตื่นเต้นค่ะ
ชายหาดหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ลูก
เนี่ยนั่งตรงนี้ได้เลยเนาะใกล้ห้องน้ำใกล้ที่จอดรถ ต้องเดินไปด้านหน้าเลยอ่ะ
พี่ออกัสไปนู่นละ ไม่สนใจโลกเลยค่ะคนนั้นอะ
อ่ะมันได้เลยค่ะ
ไม่สนใจโลกจริงๆ นี่ไงบานาน่าโบ๊ท เป็นยังไงเดี๋ยวแดดจะมาลูก ตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะเป็นยังไงกัน กันครับ เป็นไงบ้าง ขอสัมภาษณ์หน่อยครั้งแรก
คิดว่า ไม่รอดแน่นอน
จะได้เล่นน้ำทะเลทะเลครั้งแรกเป็นไงบ้างลูกไหนสัมภาษณ์หน่อย
ไม่รอดแน่นอน
ฮะ ไม่รอด ต้องใส่ชูชีพด้วยไง
แม่ไปชูชีพไปเลย
อะไรเหรอ
แม่เดินไปซื้อชูชีพไปหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ
เราไปเล่นน้ำ
เป็นไงฟอร์มเล่นน้ำแล้วเอาให้เอาชุดว่ายน้ำมาก็ไม่ยอมแบบว่านั่นเลย อ้าวบรรยากาศดีมาก ให้พี่ออกัสจะไปเล่นแล้วค่ะพี่ออกัสอยากเล่นแล้ว ออกัสจะไปเล่นน้ำทะเลครั้งแรกค่ะ ดู อันเล็กเอาเล็ก
ให้เราไปเล่นฝั่งนู้น
ได้โอ้ไม่ได้ไม่ได้แม่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้ลูกต้องไปเล่นแถวๆนั้นแหละเพราะลูกต้องอยู่ในสายตาแม่ด้วย ลูกจะไปแบบนี้ไม่ได้ ลองไปชิมสิ สัมผัสทะเลครั้งแรกค่ะของน้องออกัสเป็นยังไง
ไปไป ไม่อยากไปอ่ะไม่พูดเลยเอาไปแล้ว ไม่อยากไปอ่ะแม่
ไปแล้วไปแล้วคนนี้ขี้ยิงให้ถ่ายรูปด้วยก็ไม่ถ่ายอะไรก็ไม่เอาเชียกูนี่ ไปแล้ว ให้ลูกเล่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็แวบๆไปดูแก สัมผัสแอบไปไม่ได้ต้องเฝ้ากระเป๋าก่อน แอบถ่ายแอบถ่าย ถ่าย ไปแล้วทะเลครั้งแรกของสองคนพี่น้องค่ะ มาแล้วมาแล้ว เอาบางบาง
แพทเคยวางแผนชีวิตไว้นะคะ ว่าอยากพาน้องออกัสออกุลมาเที่ยวทะเลแล้วก็พากันมาสามคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นความจริงค่ะ เป็นฝันที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเป็นจริงนะคะ ก็คือได้พาน้องออกัสออกุลนะคะ ดูช้างแล้วก็มาเล่นน้ำทะเลค่ะ เห็นลูกๆเล่นแบบนี้แล้วแพทก็มีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคน
เป็นไงน้ำเค็มไหม ไอ้ น้ำเค็มไหม เออ สนุกไหม สนุกไหม อ้าอย่ากอดแม่เปียก เป็นไงสนุกไหมครับ
ไม่ต้องไปนี่เลย แม่
เดี๋ยวไปเล่นใกล้ๆแม่นู่นเหรอ มาอุ้ยปูตัวใหญ่มากไม่เคยกินเลยอ่ะ ว้าว อืม ไม่เห็น อืม เย้ทีนี้ยายไปหาเริ่มปอนแหล่เลยชลบุรีเนาะ ใช่ไหมตรงนี้ชลบุรีใช่ไหม ปอนแหล่เลยชลบุรีแฮกแว่น้องออกัสเอากูแฮฮาเนาะดูนี่เลยลูกไปเลยนี่ ไม่อยากตะโกยี่ ตะโกให้ออกแล้วกว่าสดอเนี่ยโป ช่วยพนุ อะไรนะลูก
เดี๋ยวที่มันเป็นก้อนหินอ่ะมันเหมือนก้อนหินอ่ะขาวๆอ่ะ
ที่เป็นก้อนหินขาวๆใช่ไหม
ไม่
แล้วลูกหาเจอหรือยัง
ไม่
ลูกหาเจอยัง หายังไม่เจอใช่ไหมเดี๋ยวลงไปหาใกล้ๆนั่นแหละ พือๆฝากมาบอกว่าให้หาก้อนหินสีขาวๆ
ไม่ไม่ใช่ก้อนหินมันมันมันเหมือนก้อนหินนะแม่มันเป็นสีขาวๆไม่
เอาไปฝากคุณครูเหรอ อ๋อเป็นหอยใช่ไหม เอ้ามันคืออะไรอ่ะไม่ใช่ก้อนหินไม่ใช่หอย ฮะ มันคืออะไรแม่ก็เริ่มงงละ นี่ไง
ก็มันเป็นขา
อันนี้เคยเคยเห็นในการ์ตูนใช่ไหมเขาทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เขาชอบเล่นกันแบบนี้
ใช่ นี่ไงล่าสุด <laughs> ดาราดาราชายสองคน นี่เล่นน้ำกันเสร็จแล้วจ้าตอนนี้คือแบบ อากาศดีมากทุกคน พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์กำลังตก นี่ค่ะ น้ำเค็มเด็กๆว่าน้ำเค็มมาก บรรยากาศดีมาก ขอบคุณกายค่ะ ที่พามาเที่ยวค่ะยอมเปียกนะคะเพื่อถ่ายรูปสวยๆให้เราด้วย <laughs> เออคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย